ค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยานยันเข่าจะชอบกดไลค์ใช่กดแชร์รักกันแน่ๆกดแชร์กดนานๆก็จะยานกดเยอะๆนะคะที่ฉันคิดว่ามันคงจะต้องเป็นเรื่องที่ เศร้าๆเลยต้องเอา intro วังเวงนี้ขึ้นมาค่ะไปดูค่ะว่าเป็นคลิปเกี่ยวกับอะไรที่ดิฉันนำมารับชมรับฟังนะคะ
เวลาเราไม่มีเพื่อนเราก็เหมือนหมาตัวนึงแหละ กระเป๋าส้มหายไปไหนวะเนี่ย อ้าว อ๋อนี่ ไม่รู้ว่าจุดประสงค์แต่ละคนต้องการอะไรต้องการชนะกันหรือเปล่าวะหรือว่าแบบทำไปเพื่อ พอบทจะมีเพื่อนคุยก็มีเยอะเยอะนะมาอะไรกันอะไรสารพัดแต่พอแบบไม่มีก็ไม่มี ไม่มีแบบโอ้ยใครจริงใจเลยว่ะไม่มีแบบมีแต่คนแบบพูดแต่ปาก คือหยุดตั้งแต่วันนี้ ส้มก็จะหยุดแล้ว เอาข้าวของเก็บไว้ข้างในบ้านแค่นี้จบไม่อยากจะวุ่นเวอร์วันนี้อยากจะไปแบบง้อใครแบบมานั่งคุยกับเราเอาจริงนะพี่หญิงลีหนูก็ไปตามกันไม่กี่รอบ แล้วจะมาข้ออ้างบอกว่าโอ้ยแบบนู่นนี่พอค่ะ หนูก็อายเป็นเหมือนกันไม่ใช่ว่าไม่อายนะเว้ย โคตรอายเลยอะไปตามคนมานั่งเล่นอยู่ห้องเราอะ จากนี้เป็นต้นไปอะ ไอ้อีหนังหน้าไหนก็ไม่ต้องทักมานะ โคตรเสียความรู้สึกแต่ละครั้งต้องตามคนมานั่งเล่นนั่งคุย ที่นี่ก็ไม่ใช่บ้าขนาดนั้นนะ ไลฟ์แค่วันนี้วันเดียวพอค่ะ เสียความรู้สึกกับทุกคนเอาจริงนะเหมือนจะรักเราเหมือนจะเอ็นดูเราพอให้มาคุยกับเราโอ้โหถ้าเกิดจากใครไม่มาคุย กูจะไม่สนใจไอ้หนังหน้าไหนแล้วไม่ต้องมารักหรอกแต่ละคน เสียความรู้สึกแบบ หลายๆอย่างแล้วล่ะ เบื่อแบบไม่รู้จะเบื่อยังไงแล้วล่ะ พอทางนู้นมาทางนี้ว่าพอทางนี้มาทางนี้เฮ้ยก็แบบแต่ละคนไม่เคยแยกแยะกันออกเลยอะ พูดแซะกันไปพูดแซะกันมากูไม่อยู่กลางกูไม่ได้
ค่ะให้รับฟังกันยาวๆไม่ต้องขาดตอนจะได้พอเข้าใจ ส้มโอณกกอกเนี่ยนะคะก็ขึ้นไลฟ์ขายของแล้วปรากฏว่าแทบไม่มีคนดู แล้วก็มีคนไปเม้นอยู่แค่2คน คุยเป็นเพื่อน นิดหน่อยแล้วส้มโอก็เหมือนจะขายของอะไรไม่ได้เลยแล้วก็เลยเก็บ ร้านขี่มอเตอร์ไซค์ ถนนเห็นมืดๆแล้วก็บ่น กึ่งเหมือนมีเสียงเหมือนจะ สะอื้นสะอื้นร้องไห้เสียใจเราจะรู้ว่าส้มโอจะมีบ่อยครั้งที่ขึ้นไลฟ์แล้วพอ คือ มีลักษณะการไหวเอ็นอ่อนไหว มีร้องไห้ มีฟูมฟาย มีอะไรอย่างนี้เนี่ยนะคะ แต่จากคลิปที่ดิฉันได้พูดถึงรวมข่าวไปก่อน ก็ชี้ให้ดูแล้วว่าตอนนี้ เขามีปัญหาอยู่กับคนที่สนับสนุนคนที่เป็นผู้ใหญ่ใจดีที่เขาเรียกเป็นผู้ใหญ่ใจดีคืออยู่แซมแพม จับความได้ว่าคืออยู่แซมแพมเนี่ยไม่ได้ไป เข้าไปคุยในช่องเขา นานแล้วนะคะ เหมือนกับ ถูกทอดทิ้งอะไรทำนองเนี้ยตอนเข้ามาก็เข้ามากันตูมตามทุกคนเข้ามาช่วยมาโปรโมทมีคุณ ผู้ใหญ่ใจดีคนที่ฉันจำชื่อไม่ได้จริงๆก็ให้ทุนมามี ป่าช่างแม่งด้วยให้ทุนมาทำค้าขายทำอะไรยังไงตอนนั้นทุกคนก็เข้าไปซื้อเข้าไปเหมาเข้าไปช่วยหลายคนนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งเพื่อนรักอย่างไอ้ไหลก็โอ้โหส้มโอเพื่อนรักไปสอนนู่นนี่ทุกครั้งที่ขึ้นไลฟ์ใหม่ๆขายของเนี่ย ไอ้ไหลก็จะไปช่วยขายนางต่ายก็จะไปช่วยขายก็จะ ทุกครั้งนะคะแรกๆไปช่วยขายกันอยู่ยังมีการไปหามาหาสู่ถามข่าวข้อไม่ว่าไอ้เรื่องข้อมูลที่มีโทรศัพท์สายพิเศษอะไรนั่นก็ไปเอามาจากส้มโอว่าใครอยู่ตรงไหนอะไรยังไงนะคะ แต่วันที่ส้มโอเหลือใครเพื่อนรักทั้งสองคนก็ไม่เหลือด้วยเช่นกันทั้งไหลทั้งต่ายไม่มีโผล่หัวไม่มีพูดถึงนานแล้วทั้งที่เมื่อไม่นานมานี้น่าจะสักประมาณเดือนหนึ่งมั้งคะก็มีการเหมาข้าวของเหมาผ้าถุงแล้วก็ส้มโอก็จะเอาไปแจกอยู่ที่ถุนบ้าน ตาชาญยายสมควรแล้วก็จะมีคุณยายกองคุณแม่ของช่างวาเนี่ยก็ถูกเรียกไปรับของด้วยได้มีการถ่ายรูปแล้วบอกว่านี่ไงไหนบอกว่าเขาทะเลาะกันเนี่ยเขาก็ยังนั่งอยู่ด้วยกันซึ่งจริงๆอย่างที่ดิฉันเอามากระจายให้ดูว่าคุณยายกองไม่ได้อยู่ที่นั่นนะตอนนั้นแต่ถูกเรียกมาให้มารับของแล้วก็มีการถ่ายรูปร่วมกันไว้นะคะแต่วันนี้ส้มโอเดียวดายมากอย่างที่เราได้ยินและเราก็เห็นในโพสต์ชุมชนหลายๆโพสต์ของแสมแพม ก็ได้มีการต่อล้อต่อเถียงมีอะไรกันอย่างที่เอามาให้ดูนะคะใครหลายคนคงได้เข้าไปดูแล้ว สิ่งหนึ่งที่ดิฉันอยากจะชี้ให้เห็นก็ตรงที่ว่ามันมีคำประเภทที่สมคำเล่าลือในตอนนั้นเนี่ยนะคะ ส้มโอเป็นผู้ถูกกระทำนะคะมองว่าสาวิตรีเนี่ยกล่าวหาว่าส้มโอเป็นชู้จริงๆสาวิตรีไม่เคยกล่าวหา ว่าเป็นชู้กัน เพียงแต่บอกว่ามันมีการอย่างนี้อย่างนี้มีการติดต่อกันแต่เขาไม่เคยบอกว่าส้มโอเป็นชู้กับสามีเขานะคะส้มโอเมื่อไม่กี่วันนี้ก็ยังพูดทำนองว่าอุ้ยถ้ารู้อย่างนี้นะตัวเองถูกกระทำนี่จะแลกผัวเอาผัวตัวเอง ไปนอนกับอีกคนนึงไปนอนกับเมียอีกคนนึงแล้วตัวเองก็จะไปนอนกับผัวเพื่อนอะไรทำนองนี้ก็มีการพูดอะไรแบบนี้นะคะตอนนั้นเนี่ยพอถูกมองว่าถูกกระทำทุกคนก็จะเข้าไปช่วยเหลือนะคะนั่นก็คือจริงๆความช่วยเหลือของส้มโอเนี่ยมันมาจากความเกลียดชังไม่พอใจสาวิตรี มันไม่ต่างอะไรกับตัวเครื่องบินเอาหอยไปหย่อนทะเลกันหรอกค่ะนั่นนะคะก็คือทำขึ้นมาเพื่อที่ประชดประชัน แล้ววันนี้เป็นยังไงคะ ได้เห็นหรือยังคนที่พวกคุณเข้าไปจะช่วยเพื่อทำการประชดประชันสาวิตรีตอนนี้คุณเจอของจริงแล้วคุณรู้หรือยังว่าอะไรเป็นยังไง โดยเฉพาะนางต่าย หมดไปกี่ตังค์เลยจ๊ะเขายืมเงินไปกี่ตังค์มีการยืมเงินกันหรือเปล่าทำไมไม่พูดถึงไม่อะไรยังไง แต่ที่แน่ๆดิฉันว่าวันเวลามันพิสูจน์ให้เห็นแล้วนะ ว่าใครเป็นอะไรยังไง การที่ตัวส้มโอ มีอาการ อย่างนี้ในไลฟ์สดเราก็รู้อยู่การที่ โพสต์ต่างๆของหยุดแสมแพมมาพูดถึงเรื่องความขัดแย้งกับส้มโอหรือเรื่องอะไร หลายๆอย่างส้มโอที่เข้าไปเม้นรัวๆในช่องเพลงของหยุดแสมแพมมีอาการทะเลาะเบาะแว้งกับFC ท่านหนึ่งที่ชื่อใบเฟิร์นอย่างนี้นะคะก็เราก็ได้เห็นอยู่ถ้าเข้าไปดูในช่องของหยุดแสมแพมก็จะได้เข้าใจ สิ่งที่ดิฉันอยากจะชี้ให้เห็นก็คือว่า ในวันนั้นทุกคนรุมกันด่าสาวิตรี แล้วก็โอบอุ้มผู้หญิงคนนี้ ทำไมวันนี้คุณทอดทิ้งเขาล่ะคะ เขาไม่ใช่ผู้ถูกกระทำเหมือนเดิมแล้วหรือ เพื่อนรักสองคนอย่างตายกระไหลไปไหนล่ะ เวลาอยากได้ข้อมูลอะไรมากระทืบสาวิตรีก็ เข้าไปถามเข้าไปหาเขา วันนี้ปล่อยให้เขาร้องไห้หน้าไลฟ์อยู่คนเดียวอย่างนั้นหรือ นี่คือสัจธรรม ของจักรวาลกกอกค่ะ